เบลล่าราณีโพสต์แฉ เจอสองพระเอกดังป่วนในโรงหนัง ถือว่าประสบความสำเร็จ คุ้มค่าหายเหนื่อยเลย สำหรับ feedback ภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาส 2 ที่เข้าโรงได้เพียง 3 วัน ก็กวาดรายได้ไปแล้วกว่า 134 ล้านบาท งานนี้ นางเอกของเรื่องอย่าง เบลล่าราณี เจ้าของบทบาท แม่หญิงเกสร ก็ได้มาโพสต์ขอบคุณแฟนๆว่า ขอขอบพระคุณอเจ้าอใจของข้า วันนี้ข้าก็จะไปดูใหม่อีกรอบเช่นกัน #บุพเพ2 #LoveDestinyTheMovie ล่าสุด สาวเบลล่าก็ได้ควงคุณแม่ไปดูหนังอีกรอบ พร้อมแคปชั่นว่า น้องเกสรมาดูบุพเพ2 รอบที่ 2 เนื่องจากรอบสื่อโดนคุณธนวัฒน์ป่วนชวนดูแต่ CG และคุณพาริสก็ขำหน้าคนนู้นคนนี้ไปมา ไหนใครดูเกิน1รอบแล้วบ้าง อัปปอลอบ้านนี้ต้องมีรอบ 3 4 5 ตามมาแน่ๆ หนังเขามี detail ให้เก็บเยอะ คลิกปอลอ2ลูก3แม่เป็นผู้สร้าง หนัง และผลิตฉัน ให้มาเล่นเรื่องนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณมีผู้มีส่วนร่วมทุกกิจกรรม #บุพเพ2 #LoveDestinyTheMovie